สวัสดีผู้รับชมทุกท่านครับ วันนี้พบกับทีมงานอู่น้อยบริการครับ โดย Channel ชายแทนดินด่วนครับ ไม่ใช่ชายแทนติดดิน ครับวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
เออ
โซ่พลัง
เอา โซ่ความแรง
เนี่ย
เหี้ยเนี่ยบัดนี้
อยากจะเฮียอยู่เนี่ย
มาถึงอ่ะ
ได้ใช้ยี่ห้อดีเลยวะ
ตัวเดียว
แหวนขัง ยี่ห้ออย่างดีที่เหลือตลาดนัดล้วนๆ ตลาดนัดบ้านอยู่ใกล้ปะ เฟืองท้ายไม่เป็นไรครับเพลาข้างไม่เป็นไรครับรอบนี้เล่นเพลากลางเลย รถมันแรง J05E ครับ175ความมันเร็ว รุ่นนี้มันแรงดีจริงๆ ถ้ามันเอาไปขึ้นได้มันจะอร่อยสี่หาพ่อครับมันทำลายเฟียงถ่ายทำลายเพลาขางพด มาดูกันครับมารอดูรอลุ้นกันจะขึ้นได้ไหม จังหวะนี้ โอ้ยเกี่ยวมันใจกำแพงกับเจ้าตัวเนี่ย เหลือย้อนว่าจะเดินหนาออกนี่ระบบมันไกล
เออย้อนว่าอยู่เดือนหน้าบ่
ยานมันนั่นปิดมุกำแพงเพื่อน
เออยานไปตีกำแพง
ยานมันดันกำแพงลม
จะได้หน่วยตัว
พอจะโถข่าวรอบที่สองขาดปัดเลย รถมันแรงกำลังมันเหลือ ของไอ้ดมรถไปซื้อมา 3,500แล้วป่ะ
เนี่ย
ไอ้เนี่ยโครงลังไอ้
โอ้
ทอบ ปู้
มาดังปู้หรอ
มันดังเมียว
ไหนวะเนี่ย
เมียว จะแมวหน่อยเนี่ยป่ะ เครื่องมันหน่อยเนาะก็เลย
เชียงหน่อย
ต้อง
ไม่ใช่อีเก๋า
อีหลงหน่อยเขาต้อง12 ล้อเขายังดังดี มาตอนครับ ใส่เพลาเข้าไปแล้วมาดูกัน ป่านนี้ถ้ารถไม่มีปัญหา10 เที่ยวก็มัน10 เที่ยวสบายๆครับ งานมือมีงาน รถก็ว่าเป็นใจ 13 9ครับเฟือง 13 9คิดว่าจะมาวิ่งหลังถนนอย่างเดียวโอ้ย ฝาข้างก็เปิดบ่ได้ครับ จือปะ ฝาข้างด้านนู้นเชื่อมตายครับ ตัวหูล็อกสลัก ตัวหูมือเสือมือเปิด พังโอ้ แต่ปัญหา ธรรมดาครับ ฮะ
มาแล้วที่ก่อน
มันควรข้างซ้าย เปิดขาเปิดหน้าข้างซ้ายออกน้ำบ่ อ๋อ ถึกสุ่มยิ่ง ฝุ่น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  แล้วว่าเท่งในแน่ละดินเมียกวางไม่เล่นบ่
บ่เขาอันนี้ตัวนี้
มันหลุมสวมเก่าพ่อบางช่วง เปียกปานนี้ต้องหลุม น้ำของน้ำมันหลังบ้านเพิ่นมันไหลลง
นี่หน่อยมาแล้วนะ
มันต่ำต่อกันวะ
ร้อนออกมาหลายเทื่อ
มันนั่งไป จบข่าวเลยรถแรง เฟื่องท้ายลูกนี่บืนบ่ค่อยดีเห็นบ่บืนบ่ไหวเลย
ยืนเข้าไป
ดีแล้วมันบ่ไหวมันก็เลยไปขาดมือคันมันเฟื่องซุ่มบืนดีๆเนี่ยเพราะว่าได้มานั่งรูปเข้าคางแล้วกันเนี่ย ดีดั้มดีดั้ม เดี๋ยวยันออกกัน นี่คือเวลารถดำหล่มครับ ใช้ดำให้เป็นประโยชน์ หาขอนไม้ครับหนุนใต้ดำด้านหลัง ให้ล้อหลังลอยขึ้นครับ ขึ้นดำล้อหลังลอยขึ้น ดูกันรอบนี้ขึ้นไม่ขึ้น มาลุ้นกันครับ โอ้ยหมองอยู่ โอ้ อ้าวพ่อ เอ้ยก็จะขึ้นได้นะมึงเนี่ย เอายากเอาแค่นี้เลยมา ถอยจักหน่อยนะ การผมหลุมพอดี มาเทเลย อี ฮะ มื่อนี้พ่อไรหรอวะ8 เที่ยวกับพ่อแล้วมื่อนี้ฮอดแล้ววะ7 เที่ยว ก็สิได้ไปพ่อใหญ่เอ้ย เกือบตาย แม่ติดไรเหรอ ติดเครื่องคุณ มาจก น่าอย่ามาจกนะ โอ้โอ้โอ้มาซัก ติดเนียน หย่อด่วน เอาคือลอยลงมันวะ
คนหล่อลง
ว่า ไอ้พ่อยันหน่วยเก่าออกให้มัน
งานในพวกเขา
เป็นตะเหนียวครับไหม จบ ดูครับกลับไปเอาดินครับ ซอยนี้เรียกว่าสอบไปกับขี่เลยก็ว่าได้ ระยะความกว้างประมาณ3 เมตรครับ มาดูกัน ยกนิ้ววะ ยกนิ้ววะ ดูครับ มาเบิ่ง ดูกันเอาครับ แคบไม่แคบ หลบซ้ายหลบขวา อ๋อ เอานกแก้วนะ ครับ โอ้ย เครื่องกับสายไฟอีกไปเนี่ย ยางเก้าไม่ต้องเข้ามาเลยครับซอยนี้ นี่คือรถยาง8นะครับ ถ้าเป็นรถยาง9ไม่ต้องพูดถึงเลยเมื่อเช้าผมมาแล้วไอ้รถหัวเขียวผม เดก้าหัวเขียวผมไม่รอดครับ หมดสิทธิ์ ครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ